เสียงนกหวีดเริ่มเกมดังขึ้นท่ามกลางความกดดันมหาศาลของทีมฟุตซอลทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีหลังจากก่อนหน้านี้กระแสวิจารณ์ถาโถมอย่างหนัก ทั้งจากผลงานที่ไม่เป็นไปตามความคาดหวัง มาตรฐานที่แฟนบอลคุ้นเคยและคำถามใหญ่ที่ว่า ฟุตซอลไทยยังเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนอยู่หรือไม่ เกมสำคัญกับอินโดนีเซียจึงไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดา แต่คือศึกกู้ศรัทธากู้หน้าและพิสูจน์ตัวตนของช้างศึกพลังโตชุดใหม่ในเวทีอาเซียนที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่นาทีแรกของเกมทีมไทยเปิดฉากด้วยความมุ่งมั่น เกมเพรสซิ่งสูงการขยับตัวที่รวดเร็ว และการต่อบอลที่เน้นจังหวะเดียวเพื่อลดความผิดพลาด อินโดนีเซียที่ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งและวินัยเกมรับ พยายามตั้งโซนป้องกันแน่นรอจังหวะสวนกลับเร็ว ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการของคู่แข่งในอาเซียนที่ไม่ใช่ทีมรองบอลอีกต่อไป เกมในช่วงต้นอึดอัดกว่าที่หลายคนคาด แต่สิ่งที่เห็นชัดคือความกล้าเล่นของดาวรุ่งไทยที่ไม่ถอยหนีแรงกดดัน ประตูแรกของเกมกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ จากการประสานงานที่ซ้อมกันมาอย่างดี การเคลื่อนที่ตัดหลังแนวรับอินโดนีเซียก่อนจบสกอร์อย่างเฉียบคม เสียงเฮดังลั่นไม่ใช่แค่เพราะได้ประตูนำ แต่เพราะมันปลดล็อกความตึงเครียดทั้งทีม หลังจากนั้นรูปเกมของไทยเริ่มไหลลื่น ความมั่นใจเพิ่มขึ้นการครองบอลเหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่สิ่งที่แฟนบอลเห็นและพูดถึงมากที่สุดคือวินัยเกมรับที่รัดกุมกว่าเดิมการช่วยกันไล่บี้การสไลด์บล็อกและการยืนตำแหน่งที่มีระเบียบซึ่งเป็นสิ่งที่ทีมชุดก่อนก่อนถูกวิจารณ์ว่าเริ่มหายไป อินโดนีเซียไม่ยอมง่ายๆพวกเขาอาศัยพละกำลังความเร็วและลูกยิงไกลที่อันตรายหลายครั้งทำให้ผู้รักษาประตูไทยต้องโชว์ซูเปอร์เซฟต่อเนื่อง เกมเริ่มเข้มข้นดุเดือดและเต็มไปด้วยอารมณ์การปะทะกันในแต่ละจังหวะสะท้อนถึงศักดิ์ศรีของสองชาติยักษ์ใหญ่ฟุตซอลอาเซียน ก่อนจบครึ่งแรกไทยสามารถบวกประตูเพิ่มได้อีกจากลูกตั้งเตะที่วางแผนมาอย่างชาญฉลาดส่งให้สกอร์ขยับหนีและทำให้ความได้เปรียบเริ่มชัดเจนขึ้น ครึ่งหลังคือบททดสอบทางจิตใจอินโดนีเซียเร่งเกมใช้ผู้เล่น Flying Goal ให้เร็วขึ้นเพื่อกดดันไทยอย่างหนัก หลายช่วงแฟนบอลแทบหยุดหายใจแต่สิ่งที่น่าชื่นชมคือความนิ่งของนักเตะไทย ยู สิบเก้า ที่แม้อายุยังน้อยแต่แสดงให้เห็นถึงความเข้าใจเกมและการตัดสินใจที่เกินวัย พวกเขาไม่เร่งไม่ลนรู้จังหวะถ่วงเวลาและเลือกเล่นอย่างมีประสิทธิภาพ ทุกการเคลียร์บอลทุกการผ่านบอลล้วนมีเป้าหมายไม่ใช่แค่เตะทิ้งเพื่อเอาตัวรอด เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ชัยชนะของไทยเหนืออินโดนีเซียไม่ใช่แค่สามแต้ม หรือการเข้ารอบแต่มันคือการกู้ศรัทธาและส่งสารสำคัญไปทั่วอาเซียนว่า ฟุตซอลไทยยังไม่ตายและยังพร้อมสู้กับทุกความท้าทาย อย่างไรก็ตามหลังเกมกลับมีประเด็นร้อนเมื่อแคมป์ไทยออกมาแสดงความไม่พอใจต่อการตัดสินบางจังหวะ รวมถึงกระแส แชมป์โวย ที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโซเชียลซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความตึงเครียดและการแข่งขันที่สูงขึ้นในระดับภูมิภาคนี้ หากมองลึกไปกว่านั้นเกมนี้คือภาพสะท้อนชัดเจนว่าฟุตซอลอาเซียนเปลี่ยนไปแล้วประเทศอย่างอินโดนีเซียเวียดนามมาเลเซียรวมถึงเมียนมาต่างลงทุนอย่างจริงจังในระดับเยาวชน ระบบลีกและการพัฒนาผู้ฝึกสอนพวกเขาศึกษาแท็กติกสมัยใหม่จากยุโรปและอเมริกาใต้นำมาปรับใช้กับนักเตะของตัวเองทำให้ช่องว่างระหว่างไทยกับคู่แข่งแคบลงอย่างเห็นได้ชัดเกมที่เคยชนะง่ายกลายเป็นเกมที่ต้องออกแรงต้องใช้สมาธิและความละเอียดในทุกรายละเอียด สำหรับไทยเองชัยชนะครั้งนี้คือสัญญาณบวกแต่ไม่ใช่เหตุผลให้ประมาทมันชี้ให้เห็นว่าทิศทางการพัฒนาเยาวชนเริ่มมาถูกทาง นักเตะกล้าเล่นกล้าเสี่ยงและมีวินัยมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีจุดที่ต้องปรับปรุง ทั้งเรื่องความคมในการจบสกอร์ความสม่ำเสมอและการรับมือกับเกมที่กดดันสูงในช่วงท้าย แมตช์กับอินโดนีเซียคือบทเรียนล้ำค่าที่จะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น หากนำไปต่อยอดอย่างจริงจัง แฟนฟุตซอลไทยควรภูมิใจกับหัวใจของนักเตะชุดนี้ พวกเขาไม่ได้แค่เล่นเพื่อชัยชนะ แต่เล่นเพื่อศักดิ์ศรีเพื่อพิสูจน์ว่าธงไตรรงค์ยังโบกสะบัดในเวทีอาเซียนได้อย่างสง่างาม พร้อมกันนั้นเราทุกคนก็ควรยอมรับความจริงว่า ยุคที่ไทยเหนือกว่าทุกทีมแบบไร้ข้อกังขาอาจผ่านไปแล้ว และยุคใหม่คือยุคขององค์การแข่งขันที่เข้มข้น ดุเดือดและต้องพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง ฟุตซอลอาเซียนในวันนี้ไม่ใช่เวทีเดิมอีกต่อไป มันคือสนามประลองของแท็กติกความฟิตความคิดและหัวใจและเกมที่ไทย U สิบเก้า ปราบอินโดนีเซียได้คือหนึ่งในบทพิสูจน์สำคัญว่า หากเราปรับตัวได้เร็ว พอตั้งใจจริงพอ และเดินหน้าอย่างถูกทิศทางฟุตซอลไทย ยังมีอนาคตที่สดใส และยังพร้อมทวงคืนความยิ่งใหญ่ในระดับภูมิภาค และเอเชียต่อไปอย่างภาคภูมิใจ